สวัสดีค่ะ วันนี้เลมอนที่บ้านก็พร้อมตัดได้แล้วนะคะ หนิงก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาล้างจานสูตรเพิ่มความหอมกันค่ะ ด้วยเลมอนนี้เลย แล้วก็ยังจะเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาล้างจานให้มีพลังขจัดคราบด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เลมอนที่เห็นนี้นะคะ น้ำหนักน่าจะประมาณ หนึ่งกิโลกรัมได้ค่ะ ซึ่งหนิงจะใช้ทำทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรกก็คือเรานำเลมอนที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะนำมาล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ค่อยๆล้างเขาให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเผื่อเขามีคราบฝุ่นคราบดินอะไรที่เปื้อนมาเราก็ล้างเขาให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นส่วนผสมในน้ำยาล้างจาน ซึ่งเราจะใช้เป็นสารทำความสะอาด เพราะฉะนั้นความสะอาดก่อนที่เราจะใช้ก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆ แล้วอีกอย่างถ้าเราทำไม่สะอาดนะคะ น้ำยาล้างจานของเราอาจจะเสียได้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเลมอนมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เมื่อมีสัมผัสลงไปกับเลมอนนี่ขอบอกเลยค่ะว่ากลิ่นหอมมาก อยากจะส่งผ่านความหอมนี้ไปถึงทุกๆคนเลยค่ะ เพราะว่าได้กลิ่นแล้วรู้สึกสดชื่นจริงๆนะ โดยปกติแล้วนะคะ เลมอนยูเลกาถ้าลูกเขาโตเต็มที่เขาจะโตได้เยอะกว่านี้นะ แต่เนื่องจากว่าลูกของเขาดกเกินไปทำให้สารอาหารไปเลี้ยงเขาได้ไม่เต็มที่เขาก็เลยโตได้เท่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความหอมของเขายังคงเหมือนเดิมนะคะ การหั่นเลมอนค่อนข้างหั่นง่ายกว่ามะนาวเยอะเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะแกนตรงกลางเขาไม่หนาเหมือนมะนาวก็ได้นะคะ ทำให้เขาหั่นง่ายค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เต็มจานเลยเห็นไหมคะ เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปในหม้อปริมาณ สองลิตรนะคะ จากนั้นก็ใส่เลมอนลงไปด้วยเลยค่ะ นำหม้อไปตั้งไฟแล้วก็ต้มเลมอนเป็นเวลา สิบห้า นาทีก็พอค่ะ หลังจากที่เราต้มครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ให้เปิดฝาแล้วก็รอให้เย็นนะ เมื่อเขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปกรองค่ะ ปริมาณที่หนิงจะใช้ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หนิงก็จะกรองแล้วก็ตวงให้พอดีเลยในครั้งเดียว จากนั้นก็จะเทใส่ชามผสมค่ะ อันนี้คือส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ส่วนผสมอย่างที่สองก็คือน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีในบ้านนะ ปริมาณที่ใช้ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากันเลยค่ะ ทำการเทน้ำยาล้างจานลงไปผสมกับน้ำต้มเลมอนที่เราทำไว้แล้วนะคะ ส่วนผสมอย่างที่สามก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ เบกกิ้งโซดาเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อเราเทเบกกิ้งโซดาลงไปในส่วนผสมนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นฟองนะ จากนั้นก็ทำการคนส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ
คนเลย
จะสังเกตเห็นว่าในระหว่างที่เราทำการคนส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้าด้วยกันนะคะ เขาจะเกิดฟองนะ เดี๋ยวหนิงจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ รอให้ฟองเขายุบตัวลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ขวดกันค่ะ เวลาผ่านไปสักพักแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าฟองเขายุบตัวลงไปแล้วค่ะ เรามาทำการกรอกใส่ขวดกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่หนิงใส่เข้าไปนะคะ ก็คือเลมอนเขาจะมีประโยชน์ในเรื่องของความหอมแล้วก็พลังของการขจัดคราบเช่นกันนะ ส่วนเบกกิ้งโซดาเป็นที่รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าเขามีพลังในการขจัดคราบที่ ดีเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำยาล้างจานที่มีทั้งความหอมและก็มีพลังขจัดคราบมันขจัดคราบสิ่งสกปรก อีกทั้งเพิ่มปริมาณน้ำยาล้างจานที่เรามีอยู่ในบ้านเป็นสองเท่าด้วยจ้า